นวโกวาท โดย สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส เสียงอ่านโดยโจโฉ ชมรมผลดี คำชี้แจง นวโกวาทเป็นหนังสือสำหรับศึกษาความรู้เบื้องต้นในพระพุทธศาสนา ซึ่งแพร่หลายมากที่สุด ได้ยินว่าเดิมหนังสือนี้เกิดขึ้นเมื่อครั้งสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส เสด็จประทับอยู่ณวัดมกุฏกษัตริยาราม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ได้ทรงเลือกแปลธรรมวินัยในพระไตรปิฎกสำหรับทรงสั่งสอนภิกษุสามเณรในวัดนั้น ผู้ศึกษาต้องจดไปท่องบนกันก่อน ต่อมาเมื่อเสด็จกลับมาประทับณวัดบวรนิเวศวิหารแล้ว ก็ยังทรงสั่งสอนด้วยวิธีนั้น ภายหลังจึงรับสั่งให้รวบรวมข้อธรรมวินัยนั้นๆ พิมพ์ขึ้นสำหรับเป็นแบบเรียนธรรมวินัยของมหามกุฏราชวิทยาลัยสืบมา เพราะนวโกวาทนี้ไม่ได้ทรงแต่งอย่างหนังสืออื่น จึงมีคำแปลชื่อธรรมะบางอย่างในหมวดนั้นๆ ต่างกันด้วยพลความ เหมือนกันด้วยอรรถรส ในการพิมพ์ครั้งที่เก้าและครั้งที่สิบสอง ได้ทรงแก้ไขเพิ่มเติมตามที่ปรากฏในคำนำนั้นแล้ว ต่อมาเมื่อครั้งที่สามสิบและครั้งที่สามสิบสามก็มีแก้ไขเพิ่มเติมอีก ส่วนการพิมพ์ครั้งที่สามสิบแปดนี้ ได้ตั้งใจว่าจะพยายามรักษาแบบของสมเด็จพระมหาสมณเจ้าไว้ เพราะฉะนั้น แม้มีคำแปลชื่อธรรมะต่างกันบ้างดังกล่าวแล้ว ก็คงไว้อย่างนั้น แต่คำใดที่สันนิษฐานได้ว่าเคลื่อนคลาดจากฉบับเดิม เพราะการพิมพ์เป็นต้น และเพราะประการอื่น ได้ปรับคำนั้นๆ ให้เข้าแนวบาลีอรรถกถาและระเบียบ ไม่มีเพิ่มข้อธรรมะอื่นใดขึ้นอีก เพราะได้เตรียมการแต่งธรรมวิภาคปริเฉทที่หนึ่ง มีอธิบายดุจธรรมวิภาคปริเฉทที่สองไว้ส่วนหนึ่งแล้ว ถ้ามีแก้ไขเพิ่มเติมจะทำในที่นั้น อันหนึ่ง เมื่อพิมพ์ครั้งที่สามสิบเจ็ด พระราชสุธี วิจิตรอาภากโร ปริยนธรรมเก้าประโยค วัดมหาธาตุ ได้รับมอบจากที่ประชุมคณะกรรมการตรวจชำระแบบเรียน ให้ค้นหาที่มาแห่งธรรมะนั้นๆ มาลงไว้แผนกหนึ่ง ส่วนในการพิมพ์ครั้งนี้ กรรมการกองตำราได้ค้นที่มาเพิ่มเติม และลงไว้ในที่สุดแห่งชื่อธรรมะนั้นๆ ด้วยอักษรย่อนำคัมภีร์และเลขหน้าแห่งเดียวบ้าง หลายแห่งบ้าง เพื่อเป็นหลักฐานและเป็นประโยชน์ในการสอบสวน ส่วนที่ยังค้นไม่พบได้ปล่อยว่างไว้ก่อน ถึงอย่างไรก็ดี ข้าพเจ้าทั้งหลายได้จัดทำด้วยกุศลเจตนาหวังบูชาพระคุณสมเด็จพระมหาสมณเจ้าพระองค์นั้น และมุ่งประโยชน์เกื้อกูลแก่กุลบุตรทั้งหลายด้วยประการฉะนี้แล ลงชื่อ พระมหาทองสืบจารุวันโน ปริยนธรรมเก้าประโยค หัวหน้ากองตำรา มหามกุฏราชวิทยาลัย สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า คำนำพิมพ์ครั้งที่สามสิบ เมื่อสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงพระนิพนธ์หนังสือวินัยมุขขึ้นแล้ว ไม่ทันมีโอกาสที่จะทรงแก้ไขสำนวนความเรียงในส่วนวินัยบัญญัติ ซึ่งปรากฏความแผกเพี้ยนบางบทบางตอน ยากในการหมายใจสังเกตรูปความเมื่อเทียบเคียงของผู้แรกศึกษา ตลอดเวลาจนสิ้นพระชน เห็นสมควรที่จะชำระอนุโลมตามเค้าเงื่อนแห่งวินัยมุข ข้าพเจ้าจึงแก้ไขให้สอดคล้องกันในส่วนเค้าความและคำที่เรียงนั้นๆ ซึ่งอาศัยคำแปลในวินัยมุขเป็นหลัก ลงชื่อ พระศาสนโสพล วัดเทพศิรินทราวาส หนึ่งตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด คำนำพิมพ์ครั้งที่สิบสอง เมื่อหนังสือนี้ฉบับที่สิบเอ็ดหมดแล้วจะได้พิมพ์ฉบับที่สิบสอง เพิ่มหมวดธรรมะที่สมควรจะรู้เข้าอีกหลายหมวด เพราะเห็นว่าหนังสือนี้ได้ใช้แพร่หลายไม่เฉพาะแต่ภิกษุใหม่ ควรจะให้ความรู้กว้างขวางออกไป หมวดธรรมะที่เพิ่มคราวนี้ทุกกะหมวดสองและหมวดธรรมะอันสงเคราะห์เข้าในโพธิปักขิยธรรมเป็นพื้น เมื่อเพิ่มขึ้นดังนี้ ข้อศึกษาของภิกษุใหม่ก็มากขึ้น ภิกษุผู้มีสติปัญญาพอประมาณหรือค่อนข้างทราม จะเรียนไม่จบก็อาจเป็นได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ อุปัชฌายะอาจารย์ผู้ฝึกหัด จะงดธรรมะบางหมวดที่ไม่ใช้สำหรับภิกษุใหม่ หรือที่มีซ้ำกับหมวดธรรมะอื่นบ้างแล้ว ไม่ใช้สอนก็ควร นอกจากนี้ คราวนี้ยังได้แก้สำนวนในหนังสือนี้ด้วย ลงชื่อ กรมหลวงวชิรญาณวโรรส วัดบวรนิเวศวิหาร เก้า สิงหาคม รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คำนำพิมพ์ครั้งที่เก้า แต่เดิมในหนังสือนี้ไม่ค่อยใช้ศัพท์บาลีแต่งขึ้นมาสำหรับเหมาะแก่ผู้เริ่มศึกษาในยุคนี้ ใช้บ้างแต่ในที่จะย่นความกำหนดหรือความจำเข้าได้ดีกว่าใช้คำไทย ภายหลังหนังสือนี้แพร่หลายไปในหมู่ญาติโยมของผู้บวชใหม่ ผู้ได้สดับมากต่างก็พอใจในความคิดแต่งหนังสือนี้ แต่เห็นกันโดยมากว่าถ้าใช้ศัพท์บาลีเข้าด้วยจะดีขึ้นอีกมาก เหตุว่าคนชั้นผู้ใหญ่เคยศึกษาในศัพท์บาลีเมื่อไม่พบศัพท์บาลีก็ชักให้งง มักต้องนึกเทียบศัพท์บาลีก่อน จึงจะเข้าใจได้ตลอดดีว่า ธรรมะหมวดนั้นๆเล็งเอาพระบาลีหมวดนั้นๆถึงการกำหนดหรือการจำเล่า ท่านก็เห็นว่าศัพท์บาลีง่ายกว่า ยกขึ้นพูดก็สะดวกกว่า หวังจะให้หนังสือนี้เป็นไปตามประสงค์ของคนชั้นผู้ใหญ่ด้วย จึงใช้เติมศัพท์บาลีเข้าด้วยในหมวดธรรมะที่มีคำบาลีสำหรับใช้เฉพาะศัพท์ เว้นไว้แต่หมวดธรรมะที่จะต้องใช้คำผสมเป็นประโยค เช่น ในอภินหปัจเจเวคขณะ ข้อต้นว่า ชราธัมโมหิชรังอนัตตีโต ซึ่งแปลว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ ในหมวดธรรมะเช่นนี้ยังคงใช้คำไทยล้วนตามเดิม จะใช้ประโยคบาลีเข้าด้วย ก็จะกลายเป็นหนังสือสวดมนต์แปลไป ผิดกับความประสงค์เดิม จะพาให้ผู้บวชใหม่ท้อถอยในการศึกษาพระธรรมวินัย ถึงศัพท์บาลีที่ใช้นั้นก็เรียงไว้ต่างวิธีกัน เรียงไว้ข้างต้นก็มีข้างท้ายก็มี ที่เรียงไว้ข้างต้นนั้นผู้เริ่มศึกษาไม่ถนัดกำหนดหรือจำศัพท์บาลีจะงดเสีย กำหนดหรือจำแต่ความไทยก็ได้ ถ้ากำหนดหรือจำได้ด้วย ก็เป็นอันได้ความรู้กว้างขวางออกไป จะอ่านหนังสือธรรมะหรือฟังเทศนาก็จะกำหนดได้ง่ายขึ้น ที่เรียกไว้ข้างท้ายนั้นเป็นศัพท์พิเศษใช้เฉพาะข้อความนั้นสมควรที่จะรู้ไว้ ถึงท่านผู้เป็นอุปัชฌายะหรืออาจารย์ผู้จะฝึกภิกษุสามเณรบวชในสำนักของตน ก็ควรรู้จักผ่อนปรนฝึกฝนตามสมควรแก่อุปนิสัยของเธอทั้งหลาย ถือเอาความรู้ความเข้าใจพระธรรมวินัยเป็นประมาณ เมื่อเป็นคราวที่ควรจะแก้ไขหนังสือฉบับนี้ใหม่ จึงได้เพิ่มหมวดธรรมะที่สมควรอันยังไม่มีในนี้เข้าอีกบ้าง ทั้งเรียบเรียงใหม่ในพวกหนึ่งหนึ่งให้ลุ่มลึกไปโดยลำดับ จับแต่ง่ายไปหายาก เพื่อให้ง่ายแก่ผู้ยังจะต้องใช้ความจำเบื้องหน้า ฉบับใหม่นี้ได้แก้ไขเพิ่มเติมเพียงเท่านี้ ลงชื่อ กรมหมื่นวชิรญาณวโรรสวัดบวรนิเวศวิหาร สามสิบมิถุนายนรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยยี่สิบสาม คำนำพิมพ์ครั้งที่ห้า หนังสือเล่มนี้เรียงย่อเกินประมาณดังนี้สำหรับภิกษุสามเณรบวชใหม่ เพราะผู้บวชใหม่ย่อมบวชเพียงพรรษาเดียวคือสี่เดือนเป็นพื้น อุปัชฌายะอาจารย์ผู้หวังความรู้แก่สัทธิวิหาริกและอันเตวาสิก ต้องหาอุบายสั่งสอนให้เขาด้วยความรู้มากที่สุดตามแต่จะเป็นได้ ถ้าใช้แบบสอนที่พิสดารเรียนรู้ยังไม่ถึงไหนก็ถึงเวลาสึก จึงต้องใช้แบบย่อให้จุข้อความที่ควรจะศึกษา นี้เป็นเหตุเริ่มเรียงหนังสือเล่านี้ขึ้น หนังสือนี้ถึงเป็นแบบย่อถ้าเข้าใจวิธีสอน ก็ทำให้ภิกษุสามเณรผู้บวชใหม่เข้าใจกว้างขวางได้เหมือนกัน ข้าพเจ้าได้ใช้ฝึกศิษย์ด้วยวิธีดังจะกล่าวต่อไปนี้ ให้ผู้ศึกษากำหนดจำหัวข้อในหนังสือเล่มนี้ให้ได้ตลอดเอาแต่ใจความไม่ต้องจำถึงพยัญชนะ แต่คนอ่านแล้วถอดใจความไว้ในใจไม่ได้ยังต้องท่องเหมือนท่องสวดมนต์ กำหนดระยะให้สามเดือน ยกเดือนต้นไว้สำหรับยุรภกิจอย่างอื่น เดือนที่สองวินัยบัญญัติ เดือนที่สามธรรมวิภาค เดือนท้ายเมื่อจวนศึกคิหิปฏิบัติ ผู้ประกอบด้วยสติปัญญาอุตสาหะกล้าก็ได้เร็วกว่ากำหนด ปานกลางก็พอทันกำหนด สามก็ไม่ทันกำหนด ในระหว่างที่ศึกษาอยู่นั้นในชั้นต้นเมื่อถึงคาถาอะไร ได้สอบถามให้เล่าหัวข้อเหล่านั้นให้ฟังจนเห็นว่าขึ้นใจแล้ว ส่วนวินัยให้ผูกเป็นปัญหาให้ตัดสิน ปัญหานั้นให้ตัดสินได้ด้วยเทียบตามแบบเช่น ภิกษุพยาบาลคนไข้วางยาผิดคนไข้ตาย จะต้องปาราชิกหรือไม่ ผู้ตอบต้องใคร่ครวญดูเจตนาของผู้วางยาว่าเหมือนกับเจตนาของผู้ที่กล่าวไว้ในแบบหรือไม่ เท่านี้ก็ตัดสินได้ ถึงธรรมวิภาคและคิหิปฏิบัติก็มีปัญหาถามเหมือนกัน เช่น อย่างไรความคบสัตบุรุษเป็นต้น จึงเป็นเครื่องเจริญของมนุษย์ ในที่นี้ผู้ตอบต้องอธิบายตามความเห็นของตนให้สมแก่รูปปัญหา อีกข้อหนึ่ง ทรัพย์ที่จับจ่ายด้วยประการไร จึงได้ชื่อว่าเป็นประโยชน์ ในที่นี้ต้องเอากระทู้ความในหมวดที่ว่าด้วยประโยชน์เกิดแต่การถือเอาโภคทรัพย์มาอธิบายแก้ให้สมรูปปัญหา เมื่อถึงกำหนด ได้มีการสอบความรู้ในสามอย่างนั้น เพื่อเป็นอุบายให้เอาใจใส่ดีขึ้น ยังมีวิธีที่ช่วยทำให้ผู้บวชใหม่ได้ความรู้กว้างขวางออกไปกว่านี้อีก ส่วนวินัยถามปัญหาให้เทียบตามแบบไม่ได้ เช่น ภิกษุตีเด็กต้องอาบัติอะไร ในแบบมีแต่ว่าตีภิกษุต้องปาจิตตี เช่นนี้ทำให้ค้นคว้าในสิกขาเล่มใหญ่ พอพบแล้วก็จำได้ทันที ส่วนธรรมวิภาคนั้นได้แจกกระทู้พุทธภาษิต เช่น คนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ได้ชื่อเสียงเพราะความสัตย์ วันละข้อ แจกให้อย่างเดียวกันหมด ให้ไปแต่งแก้แล้วนำมาอ่านในที่ประชุมในกำหนด ผู้แต่งต้องตริตรองด้วยน้ำใจให้เห็นเองก่อนว่า ความเพียรเป็นเหตุ ความล่วงทุกข์เป็นผล ความสัตย์เป็นเหตุ ชื่อเสียงเป็นผล จึงจะเรียงความแต่งมาอ่านได้ในเวลาที่อ่าน ต่างคนก็ต่างมุ่งฟังของกันและกัน เมื่อใครอธิบายดีก็จำไว้ และที่สุดได้รับวินิจฉัยว่าถูกหรือผิด ข้อนี้เป็นเหตุให้ค้นคว้าข้อความในหนังสือธรรมะมาอธิบาย ได้ความรู้กว้างขวาง และตริตรองเห็นความดี เห็นความชั่วด้วยน้ำใจเอง หนังสือเล่มนี้แต่งขึ้นสำหรับสอนภิกษุสามเณรบวชใหม่ ให้พอควรแก่เวลาจะศึกษาได้ จึงตั้งชื่อว่านวโกวาท และมีข้อความแต่โดยย่อๆเพียงเท่านี้ ลงชื่อ กรมหมื่นวชิรญาณวโรรส วัดบวรนิเวศวิหาร ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบแปด